ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ เจอกันอีกเหมือนเดิมครับอีกคลิปหนึ่ง ตัวนี้เป็น เครื่องตัดหญ้าครับเป็นตัว ทำออกมา เลียนแบบครับของ มากิต้าครับรุ่น EBH ครับ 340U ครับตัวนี้ครับ ก็ ลอก ทำเลียนแบบครับเหมือนทุกอย่างครับ ยกเว้นสีครับ ตัวนี้ เป็นคาบูของ เครื่องตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวใหม่ตัวนี้ครับเป็นของเครื่อง GX35 ซึ่งผมก็จะเอามาใส่ ทดแทนตัวเดิมครับ ความจริงผมใช้งานมา ได้ เดือน2เดือนนะครับ ก็ วันนี้ ก็คิดได้ครับว่าน่าจะเอามาทำเป็นคลิป ให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็ ระยะห่างของรูก็เท่ากันนะครับ รูอากาศเข้าก็เท่ากันครับแต่ว่า รู ID ครับ ของ GX35 จะโตกว่าครับ ของ GX35 น่าจะโตเท่ากับท่อ ID ด้านในครับ แต่ว่า ของเดิมครับของเดิมก็จะ รู ID ด้านในก็จะ เข้าด้านในก็จะเล็กนะครับตัวนี้ เป็น ที่ล็อกสาย คันเร่งครับ ของเดิมครับผมตัดออก เพราะว่าเราจะมาใช้ตัวนี้แทนครับ นี่ครับ ผมใช้ ตัว ใช้เลื่อยตัดทิ้งครับ นี่ครับรู ID ด้านในก็จะไม่เท่ากันนะครับ ของ GX35 ก็จะโตกว่าครับ ประเกนก็ใช้ตัวเดิมได้ครับ ประเกนรูเท่า GX35 นะครับแต่ว่า จะโตกว่ารูของเดิมครับที่ติดมากับเครื่องนี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับผมใช้มาประมาณน่าจะเดือน2เดือนนะครับ ก็คาบูของ GX35 ครับก็เอาไปใส่ ไอ้ Honda ตัวเก่าครับ UT31 ครับ ใส่ได้นะครับ <coughs> เนี่ยครับรู ID ด้านในก็จะ พอๆกับไอตัวคาบูของ GX35 ครับ ความหนาก็เท่ากันนะครับ น็อตก็ใส่ได้กันพอดีครับไม่มีปัญหาครับ ก็ย้ำอีกทีครับตัวนี้เป็นเครื่องเลียนแบบครับ ของ Makita ครับรุ่น EBH ครับ 340U ครับ ก็ผมจะเปลี่ยนเอาคาบูของ GX35 เข้าใส่ครับ คาบูของตัว Honda ตัวเก่าครับ UT31 ครับก็จะรูปร่างก็จะคล้ายๆกับ ไอตัวที่ติดเครื่อง Makita ติดเครื่องตัวนี้มาครับ รูปร่างก็คล้ายๆกันเลยครับ ก็เลยใส่แทนกันได้ครับสำหรับรุ่นนั้นครับ ถ้าใครหาคาบูของไอตัว UT31 ครับไม่ได้ครับก็ใช้ของ GX35 ใส่ได้เลยครับ ก็ ไอตัว ลูกเร่งอะครับก็จะ หันหน้าไปคนละทางกันครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เครื่องนี้ผม ซื้อเมื่อปี 2553 ครับ ปีนี้ 65 ก็ 12 ปีแล้วครับเครื่องตัวนี้ครับ ตอนนั้นราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 พอดีครับ ผม ลองหาดูตอนนี้ไม่มีครับตัวนี้ครับ พยายามหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้มา 12 ปี ลูกแหวนยังไม่เคยเปลี่ยนครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับอาจจะ เละๆหน่อยครับ
ตัดง่ายเหรอ เอ๊ะว่ามันว่าบอกผม
หนูครบกว่า
ครบอย่างมันนะตาย
ครบสาย
ครับก็ ถ้า
นี่นะพุทธหนูจะพอเดี๋ยวก่อนพอก่อน
ใครใช้ ของ เลียนแบบตัวนี้อยู่หรือใช้ของ
ไฟ
มากิต้าตัวแท้ครับ
ไม่เกี่ยวอะไร
ก็
เป็นตัวเก่านะ
ถ้าคาบูขอ
นี่พอนี่หุ่นกุดุดนี่
งเดิมครับ ที่ อาจจะมีราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยครับ ก็ลอง เอาของเครื่อง GX35 เขาใส่ดูครับ ซึ่งคาบูเทียมของ GX35 ก็100 กว่าบาทครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชื่อไปชูแฮม ชื่อไปชูแฮม